Hi ตอนนี้กำลัง เดินไป Lotte World นะคะ วันนี้เราจะไปใส่ชุดนักเรียนครั้งแรกในชีวิต ชุดนักเรียนเกาหลี มาเกาหลีหลายครั้งมาก แต่ว่าก็ยังไม่เคยได้ใส่ชุดนักเรียน วันนี้แหละ เดี๋ยวไปดูกันว่าจะเป็นยังไง นะจ๊ะ วันนี้อากาศดีมากมากมาก ตอนแรกหลิงเตรียม blazer มาด้วย แต่ตอนนี้ต้องถอดก่อนเพราะว่าเริ่มร้อนนะคะ แดดดีสุดๆ ที่นี่ก็จะมีแก๊งอาจุมส์มาเดิน เยอะแยะมากมาย เดี๋ยวเซ็นเซอร์หน้าคนให้ละกันนะคะ <laughs> เหมือนยานอะไรสักอย่าง เจอ photo booth จ้า เขามี prop ให้ด้วยอ่ะ ระวังติดนะ
ติดก็คือใส่หน้าหมีแพนด้า
ตอนนี้กำลังต่อคิวซื้อตั๋วนะคะ แล้วเดี๋ยวจะค่อยไปเช่าชุดนักเรียน ซื้อตั๋วแล้วสามคนแสนสี่ นี่ซื้อตั๋วเรียบร้อย เดี๋ยวตอนนี้เราจะไปหาเช่าชุดกันนะคะ อันนี้น่าจะดูดีอยู่นะ ดูจาก อันนี้ อันนี้ไหม
ไม่ใช่แหละโอ๊ยงงอ่ะ
เรากลับไปเอาร้านนั้นก็ได้นะ จริงๆแล้ว
แต่มันมีร้านที่สวยกว่านั้นนะ
โอ้ย สรุปได้ร้านนี้ สุดท้ายก็มาจบที่ร้านนี้นะคะ ชื่อร้านว่า Pixie Magic นะคะ ก็ถ้าเกิดสมมติจะเช่าชุดที่เป็น basic มีแค่เสื้อเชิ้ตกระโปรงเนคไทอะไรเงี้ย ก็จะอยู่ที่ชุดละ สองหมื่น วอนนะคะ แต่ของหลิงมีแจ็คเก็ตด้วยก็จะเพิ่มมาอีก ห้าพัน วอนเป็น สองหมื่นห้าพัน ค่ะ
แต่โรงเรียนนี้น่ามันมียูนิฟอร์มไหม
โรงเรียนเดียวกัน
ชอบชุดนั้นเหรอ
ขำด้วย ทุกคนก็คือนี่เป็นชุดนักเรียนของเรา หลิงอยากถ่ายให้เห็นสามคนแต่ไม่ต้องเห็นหน้าก็ได้
เอาเร็วทุกคนเด็กๆจะส่งไม่ทัน
มายืนเร็วไม่เห็นหน้าพี่นีน่า
อ่ะไม่เห็นหน้าสับ
นี่ อันนี้เป็นเพราะว่าเราเอาไซส์สุดท้ายที่เหลืออยู่ไป พี่เขาเลย
กลายเป็นไซส์ยี่สิบหกค่ะ อันนี้ไซส์อะไรยี่สิบสี่
อันนี้ยี่สิบหก ที่ทุกคนจะต้องมาถ่าย feel แบบแก๊งเพื่อนคู่รักใดๆ เออ น่ารัก แวะกินไอติมแล้วหนึ่ง ไม่คิดว่าวันหนึ่งจะได้มาใส่อะไรอย่างเงี้ยเหมือนกัน
ไม่คิดเหมือนกันคนข้างๆบอก ไม่เคยคิดเหมือนกัน
ก็สักครั้งหนึ่งเนาะแบบสักครั้งหนึ่งในชีวิตเนาะ อร่อยดีนะเนี่ย หลิงหลิงมสี่ค่ะ
แกถ้าแกอยู่ม สี่ ฉันก็อยู่ม สี่
มันแอบร้อนนะ
ความความสวย
แต่ว่าโรงเรียนเกาหลีที่เขามีแจ็คเก็ตก็คือใครจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้ใช่ปะ
แกถามฉันเหรอถามทุกคน
อ่าไม่รู้เผื่อมีคนรู้ เมื่อกี้กินกินไอติมแล้วก็ ถ่าย TikTok ไม่เห็นไม่เห็นหน้าไม่เห็นหน้า นี่ส่งให้พี่ถ่ายรูป ใครอยากเห็นหน้าก็ไปไปดูในคลิปใน
เมื่อกี้
Reels ไอ จี แล้วกัน นี่ จะมาดูกันว่ามีอะไรให้ซื้อบ้าง น่ารักมาก กาตุย อันนี้ก็คือเขาเรียงเป็น ที่แบบขายดีมาให้เลย หรือว่านี้เดียว <laughs> เอ้ยน่ารัก อันนี้น่ารักมากเลย อันนี้น่ารักอะแต่ว่ากิฟตอกใหญ่ๆมันจะแบบ มันจะบังเลนส์กล้อง อันนี้ทำไง
เอาไว้ข้างหลังไหม อืม
ดูกระจกดีกว่า กระจกตรงนู้น เหมาะกับหลิงปะ อันนี้คือเขาต่อแถวถ่ายรูปกัน ซึ่งเราก็คงขอผ่าน ยาวมาก ถ่ายรูปหน้าปราสาท
จริงเดี๋ยวล่วงลงไปเนี่ยใครจะเก็บ คนเดียวแล้วเดี๋ยวเราถ่ายจากตรงนี้
แกงมาก
คอนเทนต์มันต้องแบบนั้น
เออ ต่อคิวเล่นอันนี้ เล่นบันจี้ดรอปมาแล้วเป็นไงบ้างคะ เป็นไงบ้าง ตายละ
ถ้าเราอะสนุกบอกว่าถอดรองเท้าไว้ก่อนเพราะว่ากลัวปลิวไปโดนใครแล้วมันจะเป็นเรื่องใหญ่
<laughs> เป็นไงบ้าง อาการเป็นไงบ้าง
มีใครกรีดบ้างวะไม่เห็นมีใครกรีดเลยอะเอาเหรอฉันตอนแรก
ฉันกรี๊ดฉันกรี๊ดเห็นไหมมันไม่ได้ยินเว้ย
ตอนแรกฉันจะ
โชคดีมากเมื่อกี้น้องเสื้อชมพูเขามาขอให้เราถ่ายรูปให้ เราก็เลยมีรูปสามคน แล้วนะคะ
ที่ลูกนั้นพี่แกก็งง
เย้เดี๋ยวจะเปลี่ยนชุดกลับแล้ว
แกคงงงว่าแบบ
Pixie Magic School ใส่จนเสร็จแล้วเพิ่งเห็น <laughs> เพิ่งเห็นชื่อโรงเรียน ไปแล้วเดี๋ยวไปเปลี่ยนชุดแล้วก็ไปกินข้าวแล้วค่ะ อยู่จนมืดเลย มืดแล้ว ซีนเดิมแต่ว่า เป็นเวอร์ชั่นมืดแล้วนะคะ ตอนนี้หลิงกลับมาที่โรงแรมแล้วนะคะ แต่ว่าสภาพ <laughs> เยินๆนิดนึงเพราะว่าเผลอหลับไปไม่ได้มาปิดคลิปก็เลยจะตื่นมาล้างเครื่องสำอางอาบน้ำแล้วก็นั่นแหละจบวันให้มันเรียบร้อยนะคะ คืออยู่มาจน จะกลับแล้วเพิ่งเจอว่าตัวเองเอาโรลม้วนผมมาด้วย ก็วันนี้ก็ประมาณนี้นะคะ แค่ไป Lotte World แล้วก็ ซื้อของนิดหน่อย อันนี้ที่ลบตานะคะ โอ๊ย ไม่โฟกัสอีกแยะ ใช้ของ Garnier ดีมากๆ ใช้มาแบบหลายขวดแล้ว ไว้ลบเครื่องสำอางที่มันเขาเรียกว่าอะไรนะ waterproof ลบดีมากๆ แล้วก็รอบนี้หลิงแบบได้ของมาค่อนข้าง เยอะทั้งของใหม่แล้วก็ เป็นของเดิมๆที่ ใช้อยู่แล้ว เดี๋ยวจะเอ่อทำคลิปแยกให้นะคะว่า คลิปนี้หลิงได้อะไรมาใหม่ๆบ้าง แล้วก็จะแบบเช็ดหน้าจน จนกว่าสำลีจะไม่มีคราบอะไรติดทางนั้นจนกว่าสำลีจะขาวนะคะ ล้างหน้าทีหนึ่งอะใช้สำลีประมาณ เกือบสิบแผ่นได้ แต่ว่าก็ต้องทำนะคะ เพราะว่าไม่งั้น มันจะ เป็นสิวอุดตัน เช็ดเครื่องสำอางเสร็จแล้วก็จะใช้ cleansing foam ของ Biodance นะคะ เรียบร้อยค่ะ ต่อไปแล้วก็จะเป็นขั้นตอน Skin Care ก็จะเริ่มจากน้ำตบ Biodance จะหมดแล้ว แต่ว่าเราก็ตุนไว้แล้วเหมือนกัน <laughs> ตอนกลางคืนนี้หลิงจะใช้ Skin Care แค่แบบสามอย่างนะคะ จะไม่ใช้เยอะ ขั้นตอนที่สองก็จะลงแอมพูนะคะ ตัวนี้ก็คือ ซึมง่ายมาก แล้วข้อดีก็คือมันมันจิ๋วอะมันพกพกมาต่างประเทศ พกขึ้นเครื่องอะไรเงี้ยได้สบายสบายเลย แล้วก็ใช้ดีด้วย เสียงหลิงดูง่วงๆไหมอะ <laughs> อืมฉันเหนื่อยเหลือเกิน เสร็จแล้วก็ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ อันนี้คือไฮไลท์ในทุกๆวันของเรา Skin Glow Intensive Cream ตัวนี้ก็คือ ที่หนึ่งในใจตลอดไป เนี่ยดูดิ พอพอมันเป็นคำว่า intensive cream อ่ะ มันจะฟังดูเหมือน จะหนักหน้าเนาะ จะแบบเหนียวเหนียวอะไรเงี้ย แต่จริงๆแล้วไม่เลยนะคะ แบบหลิงป้ายจะป้ายลงไปใช่ไหม แล้วก็ตบตบตบแบบเนี้ย แป๊บเดียวมันก็เข้าหน้าแล้ว แล้วก็ผิว glow แบบ สะบัด glow แบบมองจากดาวอังคารก็เห็นอะ <laughs> น่ากลัวปะพอเป็นกลางคืนหลิงก็คือแอบทาเยอะนิดนึง เพราะว่าไม่ชอบให้หน้าแห้งตอนนอนค่ะ โอเคเรียบร้อยสำหรับวันนี้พร้อมไปนอนนะคะ ทริปเกาหลีรอบนี้ก็จะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวรอบหน้าก็เดี๋ยวจะพาไปเที่ยวไหนหรือว่าทำอะไรรอติดตามด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมไปดูคลิปอื่นๆที่อยู่ในทริปนี้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย
I'm on my tippy toes, tippy toes. Yeah.